ชื่อนวัตกรรม Alert Awareness Fight เอ็น ซี ดี กระตุ้นเตือนตระหนักรู้สู้ภัย เอ็น ซี ดี สาเหตุของการจัดทำนวัตกรรม การพบปัญหาที่เกิดขึ้นในการให้บริการสุขภาพที่ไม่เป็นเรียลไทม์และการอธิบายผลการตรวจเบื้องต้นไม่ได้ นำปัญหาที่พบมาวิเคราะห์และหาแนวทางการแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยีคือสิ่งที่ตอบโจทย์ นำไปปรึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนงนุชเกตุ้ย อาจารย์ประจำหลักสูตรวิชาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน และเป็นกรรมการสมาคมปัญญาประดิษฐ์แห่งประเทศไทย เสนอให้นักศึกษาได้คิดและออกแบบในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อแก้ไขปัญหา วัตถุประสงค์ พัฒนารูปแบบการบริการโดยใช้แอปพลิเคชัน เพื่อสร้างความตระหนักในการดูแลสุขภาพของตนเอง เพื่อติดตามและประเมินผลภาวะสุขภาพของกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี โดยการใช้แอปพลิเคชันที่สามารถเข้าถึงผู้รับบริการได้โดยสะดวกและรวดเร็ว เพื่อนำข้อมูลที่รับการบันทึกมาประมวลผลและออกแบบแผนการรักษาให้เหมาะสมกับผู้รับบริการโดยสหวิชาชีพ นำฐานข้อมูลที่ได้รับการบันทึกจัดเก็บ Big Data เพื่อนำไปพัฒนารูปแบบโปรแกรมเพื่อช่วยในการวิเคราะห์และประเมินผลให้กับผู้รับบริการเบื้องต้นก่อนการพบแพทย์ วิธีการดำเนินงาน นำเสนอนวัตกรรมแก่ทีมเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลเพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันในการใช้นวัตกรรม นำนวัตกรรมไปใช้ในชุมชน กำหนดเป็นกลุ่มตัวอย่างสร้างความเข้าใจในการลงทะเบียนผู้ใช้การบันทึกผลการตรวจ การใช้แบบสอบถาม และข้อสงสัยในการใช้นวัตกรรม นำนวัตกรรมไปส่งเสริมให้บุคคลทั่วไปได้ใช้ในการประเมินภาวะสุขภาพพื้นฐาน การบันทึกข้อมูลสุขภาพของตนเอง ก่อนการมาพบแพทย์ตามนัด ขั้นตอนของการใช้นวัตกรรม ขั้นตอนแรก ขั้นตอนการลงทะเบียน เพื่อใช้งานระบบ คลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล จะพบ อสม บุคคลทั่วไป เจ้าหน้าที่ เราจะต้องเลือกประเภทให้ถูกกับเจ้าหน้าที่ เช่น การลงทะเบียน อสม กรอก ประวัติ เบอร์โทรศัพท์ ชื่อเข้าสู่ระบบ แล้วก็รหัสผ่าน เสร็จแล้วเราก็บันทึก เราก็จะได้ชื่อที่เข้าสู่ระบบ แล้วก็รหัสผ่านเข้าสู่ระบบสำหรับผู้ใช้บริการในครั้งต่อไป เข้าสู่ระบบเราก็จะพบหน้าหลักของโปรแกรมที่เราออกแบบมานะครับ ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของผู้รับบริการ ผู้ที่มีระดับ บี เอ็ม ไอ เกิน บี พี Systolic เกิน ระดับน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีการตอบแบบประเมินภาวะสุขภาพต่างๆ เช่นภาวะซึมเศร้า ภาวะสมองเสื่อม ภาวะโภชนาการ และการติดบุหรี่นะครับผมขั้นตอนที่สอง เมื่อเราเข้าสู่การใช้งานของโปรแกรม เราจะต้องเพิ่มข้อมูลของผู้รับบริการ เพื่อเป็นการสร้างฐานข้อมูลของผู้มารับบริการไว้ในฐานข้อมูลหลักของโปรแกรม ซึ่งจะแยกเป็นสองประเภทคือบุคคลทั่วไป พระภิกษุและสามเณร สมมุติว่าเราลงทะเบียน ในรูปแบบของบุคคลทั่วไป คลิกเข้าไปที่ปุ่มก็จะพบรูปแบบการกรอกข้อมูล กรอกข้อมูลไปตามที่มีหัวข้อไว้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็ควรจะอัปเดตให้เป็นปัจจุบันเสมอ ถ้าผู้ที่สามารถใช้เทคโนโลยีได้เป็นอย่างดี ทางเจ้าหน้าที่และผู้ใช้โปรแกรมก็สามารถขอโทเค็น ไลน์ เพื่อใช้แจ้งแสดงผลการตรวจประเมินในแต่ละครั้งให้กับผู้มารับบริการในแต่ละครั้งได้ พอลงทะเบียนเสร็จเราก็จะกดบันทึกข้อมูล ก็จะมีฐานข้อมูลผู้ป่วยอยู่ในฐานข้อมูลในระบบนะครับผม ขั้นตอนที่สามก็คือการบันทึกข้อมูลสุขภาพและประเมินแบบสอบถามเราก็จะมาดูที่ปุ่มบันทึกข้อมูลสุขภาพ กรอกตัวเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือ Hospital Number ของแต่ละผู้มารับบริการ เข้ามาเราก็จะพบกับชื่อของผู้มารับบริการ เราก็ตรวจสอบความถูกต้อง ถ้ามีอะไรที่ต้องแก้ไขหรือเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ เราก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้ในปุ่มแก้ไขข้อมูลนะครับผม พอแก้ไขข้อมูลเสร็จก็กดบันทึก พอเราตรวจสอบข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูลเสร็จนะครับ เราก็จะมากดที่ปุ่มประเมินสุขภาพ ก็จะมีช่องให้กรอกแบบประเมินภาวะสุขภาพทั่วไปสำหรับผู้มารับบริการนะครับผม ในกรณีที่เราไม่ได้ทำการประเมินตามหัวข้อ ให้เติมสัญลักษณ์ขีดลงในช่องนั้นๆ เพื่อที่โปรแกรมจะสามารถรับรู้ได้ว่ามีการทำสัญลักษณ์เกิดขึ้น เช่น ซีวิลิส เราไม่ได้ทำการตรวจในครั้งนี้ เราก็สามารถทำสัญลักษณ์ขีดลงในช่อง เติมส่วนสูง น้ำหนัก รอบเอว ความดันตัวบนหรือซิสโตลิก ชีพจร การซักประวัติสูบบุหรี่หรือดื่มสุราก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผม แล้วถ้าผู้ป่วยที่มีนัดกับ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชุมชนเขตเมืองอยู่เป็นประจำ แพทย์ก็จะมีวันนัด เราก็สามารถกรอกวันนัดครั้งต่อไปได้ การตรวจระดับน้ำตาล ถ้าในชุมชนมีการตรวจระดับน้ำตาลในเลือด แบบปลายนิ้ว หรือการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดที่เป็นการตรวจ Fasting Blood Sugar หรือ เอช บี เอ วัน ซี เจ้าหน้าที่ก็สามารถกรอกระดับน้ำตาลลงไปในตัวนี้ได้นะครับ ช่องหมายเหตุนี่สามารถโน้ตข้อความที่เราเห็นในตัวผู้ป่วยหรือสิ่งที่ผู้มารับบริการเนี่ยต้องการให้เราส่งข้อความไปถึงแพทย์ประจำตัวของเขาเนี่ยเราก็สามารถใส่ระบุลงไปในช่องหมายเหตุนี้ได้นะครับผม แบบประเมินภาวะสุขภาพนี่เราได้รวบรวมแบบประเมินพื้นฐานที่จะใช้ในการตรวจประเมินผู้มารับบริการของเรา เช่น ความผิดปกติของสายตา ความผิดปกติของปากและฟัน การตรวจการได้ยินอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีเคยไม่เคยนะครับ ซึ่งเป็นแบบฟอร์มมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ พอเราเสร็จแล้วก็กดบันทึก ก็จะมีการประเมินภาวะโภชนาการต่อมานะครับผม แบบฟอร์มภาวะการประเมินภาวะโภชนาการ ภาวะสมองเสื่อม การประเมินนิโคติน ภาวะซึมเศร้า เราสามารถให้อสมหรือเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เนี่ยประเมินผู้ป่วยได้ทุก สี่ เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีได้นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานประกอบในการตรวจสุขภาพของผู้ป่วยนะครับผม ในกรณีที่ไม่มีการตรวจเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถกดข้ามไปนะครับ โปรแกรมก็จะไปบันทึก ได้นะครับว่าไม่มีการตรวจนะครับผม ถ้าเกิด มีกรณีที่พบว่ามีปัญหาในสองคำถาม ในโปรแกรมด้านข้างของเราก็จะมี แบบประเมินภาวะซึมเศร้าที่เป็น เก้า คำถามต่อ และเราสามารถกลับไปโน้ตในช่องหมายเหตุได้ว่าผู้ป่วยได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราประเมินเสร็จเรากดบันทึกก็จะมีการประเมินผลการตรวจสุขภาพของเราในครั้งนี้ได้นะครับ เช่น การประเมินดัชนีมวลกาย ก็จะมีค่าบอกว่าไม่ควรเกินเท่าไหร่ นี่ซึ่งเป็นเหตุผลว่าตัวของอสมเองก็จะสามารถอธิบายได้ว่ามีอะไรที่ผิดปกติไปบ้างนะครับผม ทางระบบก็ได้ออกแบบคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับอสมและผู้มารับบริการที่ตรวจด้วยตนเองว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร ก่อนที่จะไปพบแพทย์ในครั้งต่อไป เช่น การลดน้ำหนัก การควบคุมน้ำหนัก การดูแลระดับน้ำตาลในเลือดสูงควรทำอย่างไร ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำจะปฏิบัติตัวอย่างไร การแจ้งเตือน ไลน์ ถ้าสำหรับผู้มารับบริการที่เราได้ลงทะเบียนโทเค็น ไลน์ ไว้เนี่ย เราสามารถกดแจ้งเตือนเข้าไปยัง ไลน์ ของผู้รับบริการได้ ข้อมูลเบื้องต้นก็จะไปปรากฏอยู่ในมือถือของผู้ดูแลหรือผู้มารับบริการในแต่ละครั้งได้ว่าตรวจอะไรบ้างแล้วมีผลอะไรบ้างนะครับผม ในด้านของบุคลากรทางการแพทย์ที่จะติดตามและประเมินผู้มารับบริการที่อยู่ในชุมชนหลังจากอสมหรือผู้รับบริการเองใช้โปรแกรมในการลงข้อมูลการตรวจสุขภาพในแต่ละครั้ง ก็สามารถติดตามได้จาก หน้าหลักของโปรแกรมนะครับในแดชบอร์ดซึ่งจะบอกข้อมูลคร่าวๆว่าผู้มีน้ำหนักเกินเท่าไหร่ผู้มีระดับความดันเกินจำนวน แปด ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูได้ว่าใน แปด ท่านที่มีความดันตัวบนเกินเนี่ยคือใครบ้าง แนวโน้มของการมีระดับความดันตัวบนสูงขึ้นเนี่ยเขาไปตรวจกี่ครั้งแล้วมีระดับตัวบนสูงกี่ครั้งก็จะสามารถมาออกแบบแผนการรักษาได้ว่าควรจะรักษาผู้มารับบริการอย่างไรโดยแพทย์และพยาบาลที่สามารถติดตามได้อย่าง real time นะครับผม ลักษณะของโปรแกรมสามารถส่งลักษณะไฟล์ออกไปในรูปแบบของไฟล์ Excel ได้นะครับผม ซึ่งในกรณีที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็สามารถใช้การตรวจร่างกายในระบบได้นะครับผม โดยการที่เราจะมีแพลตฟอร์มที่ให้กรอกข้อมูลแล้วมาอัปโหลดไฟล์ลงไปก็จะได้ฐานข้อมูลของผู้ป่วยใช้ในครั้งต่อไปได้เหมือนกันนะครับผม ผลการดำเนินงาน กลุ่มผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ในกลุ่มทดลองระยะที่ สอง จำนวน หกร้อยสามสิบแปด ราย มีการใช้แอปพลิเคชันในการวิเคราะห์โดยผ่าน อสม อสว ร้อยละ เก้าสิบแปด ผู้ที่สนใจใช้โปรแกรมเอง จำนวน สามสิบ ราย มีการประเมินภาวะสุขภาพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ และมีการมาขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพที่คลินิกรักสุขภาพ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด บุคลากรทางการแพทย์สามารถใช้โปรแกรมในการติดตามและประเมินภาวะสุขภาพได้สะดวก และมีความรวดเร็วจากร้อยละ หกสิบห้า เป็นร้อยละ เก้าสิบแปด ผู้รับบริการตระหนักถึงภาวะสุขภาพตนเอง โดยพบว่ามาตรวจได้ตรงตามนัดทุกอาทิตย์จากร้อยละ เจ็ดสิบห้า เป็นร้อยละ เก้าสิบแปด วัดและประเมินผลสุขภาพเบื้องต้นที่ศูนย์สสมช ได้ตรงตามนัดที่ศูนย์เปิดบริการ กลุ่มผู้ป่วยโรค เอ็น ซี ดี มาตรวจได้ตรงตามนัดที่คลินิก เอ็น ซี ดี เพิ่มมากขึ้นจากร้อยละ เจ็ดสิบสี่ เป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ด สหวิชาชีพร่วมกันวางแผนรักษาให้กับผู้ใช้แอปพลิเคชันจำนวน สิบเก้า ราย ต้นทุน การเขียนโปรแกรมผู้จัดทำได้นำปัญหาที่พบไปปรึกษากับอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ในรายวิชาการเขียนโปรแกรมตามความต้องการของผู้ใช้ ผู้จัดทำจึงเสนอรูปแบบและความต้องการให้กับทางนักศึกษา ได้เขียนโปรแกรมแก้ไขและดูแลระบบ ค่าเช่า host ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปี ค่าจดทะเบียนโดเมนประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อปี การขยายผลในอนาคต นำนวัตกรรมไปใช้ให้ครอบคลุมทุกชุมชน และขยายผลไปสู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ทุกคลินิก เอ็น ซี ดี ทั้งจังหวัด ส่งเสริมนวัตกรรมให้กับผู้มารับบริการและผู้ที่สนใจที่สามารถใช้เทคโนโลยีได้ ให้เป็นการบันทึกสุขภาพและประเมินภาวะสุขภาพของตนเองก่อนการมาพบแพทย์ พัฒนาเข้าสู่ระยะที่ สาม ของโครงการ การสนทนาตรวจและให้คำปรึกษาทางวิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นำนวัตกรรมไปเชื่อมต่อระบบฐานข้อมูลใหญ่ของโรงพยาบาล เพื่อสามารถเรียกดูข้อมูลของผู้รับบริการตามหน่วยการรักษาในโรงพยาบาลได้ นำข้อมูลที่บันทึกในฐานข้อมูล พัฒนาโดยการใช้โปรแกรม เอ ไอ ในการตอบปัญหาข้อสงสัย และการปฏิบัติตัวเบื้องต้นให้กับผู้รับบริการก่อนการพบแพทย์